สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายที่ฮักแพงอยู่ทุกหม่องทุกแจเนาะค่ะ ว่าสิเป็นพี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนหรือว่าอยู่ทุกทิศทุกทางทุกมุมของโลกเนาะค่ะ มื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้หายเนาะค่ะ มื้อนี้มาแซ่บมานัว กับพี่กับน้องเฮาเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้มีแกงหน่อไม้เที่ยงๆเนาะค่ะ ค่ะ นี่คือ การแกงหน่อไม้ ยามเที่ยงๆเนาะค่ะมีหลายอย่าง มีหมากอื้อมีตีนไก่เนาะค่ะมี เห็ดหูหนู ค่ะนี่คือผักขะแยงสดๆนะคะพี่น้อง แกงหน่อไม้สดๆเนาะค่ะใส่ผักขะแยงสดๆ ทุกอย่างสดเบิดเนาะค่ะ แถมด้วยปลาหมึกแห้งนะคะนี่บ่แม่นปลาหมึกสด นี่ค่ะใส่ปลาหมึกแห้งลงไป
หอมจังเลย แขกกำลังออกมาสื่ออันอันนั้นสื่อตำฮงนั่น
อืมอืมโอเค
จะเสียบแบบอื้อฝนหัวตัวอยู่ หอมชุยๆเลย
พี่น้อง อื้อ ตีนไก่ เห็ดหูหนู ปลาหมึก ฟังแต่เสียงหม้อดังก็รู้เนาะค่ะว่าแซ่บ ความแซ่บสิอยู่หม้องนี้เนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเป็นนำหม้อเป็นนำ <laughs> เครื่องหยังเนาะค่ะ ความแซ่บอยู่ที่เสียงหม้อดังนี่เองเนาะค่ะ
แซ่บ
โอ้ย
หาตำบักหุ่งกันเด้อ
หอมหอม
ตัดต่อมาเบิ่งดู ตัดเล็บมือนางมาเบิ่งดู
ตีน เตะมือหน้าไอ้สิมี
ตีน ตีนไก่ อืม
ปีเปื่อยเลย เป็นหูหนูกับปลาหมึก
อืมโอ้ยวัน วันกับหอมปลาหมึก
เอ อ ปลาหมึก ตีนไก่ แบบนี้อาทิตย์ต้องการคุยหามานาน ตัว
มื้ออื่นนี่มื้ออื่นนี่อันขับปุ้นมื้ออื่นนี่
เอ็นนี่ครับปรุง เมนูเยอะ
ยูทูบเบอร์ว่ากูเมื่อยเด้ <laughs> จังหน่อยแกงหน่อยจังหน่อยขับปุ้น
เมื่อยแล้วอยากอยู่ได้กับปุด ไม่ใช่มาออกนะ
โจกมา
เดี๋ยวจะหมอกมานำออกมานำ
ปลานิ่นหนึ่งโต
เสียปลานิ่นบ่เห็ด
เฮ็ดปลา เนื้อมันจังฟู วันนั้นเฮ็ดปลาซาบะเลยเนื้อบ่ค่อยฟูปานใด
ถึงมื้อนี้กระปุดเนาะ
มีแต่เมนูปานนั้นสิหาความจอยสิเอามาจากไสเพราะว่าซื้อตีนไก่มาเรืออยู่บ่ได้ใส่เบิดซื้อตีนไก่มาโลนึง
เอาบวงมาทุกคนสิซิมค่ะพี่น้องนี่เอิ้นว่า มะแขวงขมนะคะพี่น้อง หรือเขาเอิ้นเอ้ภาษากลางเขาเอิ้น มะแหวงหรือว่าจั่งใดนี่แหละเนาะค่ะ นี่เอิ้นบ้านนี่เอิ้น มะแขวงขมเนาะค่ะ ไปกินกับแกงหน่อไม้นี่สุดยอดเลยพอละค่ะนี่ก็เป็นตำทะเลเนาะค่ะมี ตำทะเลมาแจมนำถ้ามีแต่แกงหน่อไม้มื้อนี้ ก็เลิศอยู่เนาะค่ะมีตำทะเลมานะ จักสิกินหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องปองปายมื้อนี้เอิ้นว่าตุ้มโฮมเนาะค่ะมีหยังก็เอามากินนำกันมีหยังก็เอิ้นกันกินเนาะค่ะ เอ้อไผเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังมีหยังก็เอามารวมกัน นี่หลีมื้อนี้ก็ เขาเอิ้นไปกินนำเนาะค่ะไปกิน ฝีมือเขาเบิ่งเนาะค่ะก็แซ่บเนาะค่ะ มีผู้เฮ็ดให้กินก็แซ่บเบิดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ตุ้มโฮม ลูกหลานหลายคนเนาะค่ะแซ่บค่ะ
อยากซื้อบ้านแพง
มาเด้อมาเด้อ สั่งแต่แมงวัน มาน้องบีมมา
ปากไงนะ
ไม่ขอบคุณ
ที่ขอบคุณค่ะ
นั่งบังกล่องลิลลี่เหรอ เอาอะไรมานั่ง
โอ้ตั้งกล้องโอ้ย
นั่งโง่นั่งโง่
ไหนดีวะ
ผมไม่เห็นกล้อง
อืม นั่งลงสวัสดีค่ะ
ไม่เห็นหน้ากันคักแท้
สวัสดีค่ะก่อนพี่ฟ้า
นั่งดีๆผ้าใส ก็เหยียบผมมาอย่างบังเต็มจอ
เต็มกล้อง มันอย่างก็คุณปากเนาะ
นั่งรถนั่งรถ
นั่งบังเลย
อ๋อจะหันมาทางพี่
เยี่ยมบ่เนี่ย
อืมโอเค
ให้แม่เอาให้กินไปข้าวปุ้นเนาะ
หันมาถึงมาว่างเลย
เมฆไปเข้าข้าง นี่ไป
เดี๋ยวเย็น
เข้าข้างกับพี่บีมไปเข้ากับแม่ไป
บกินนะจะว่างให้
เขาก็แม่ตัวบีขาผูกเข้าข้างพี่บีมพวกผม
นี่เออ
แม่น้ำปั่นแม่อะ
ข้าวใส่ข้าวลูกกินไก่เนาะ
แม่น้ำปั่น
ไม่ค่อยจะป้อนเนี่ย
ยังไม่ค่อย
โอ้ยเห็น
แม่มีน้ำปั่นแม่ไหมอุ้ย
ยายพัดไปไหนแล้วล่ะไม่กินเหรอ
เกี่ยวยัง
กินบ่ น้องเมย์กินบ่
ไปลองดูเลย
ว่าเจ้าของมาจะหนีนะ
เขา
เจอกินยัง
ย่าจะไปจะขี่บุกินบ่
ไปข้าว
ฮะ
เรื่องละคร
กินข้าวมันเอา
เจนเลย กุ้งเย็นบ่มีกุ้ง
ไก่กันไก่ถุงอะไรบีมแก้ว
มี กุ้งมีอยู่
บัวเราสิของเมือง
อืมอืม
โอ้ย
อืมเบาๆลูก
ที่บอกอาจารย์ไม่ให้มันหมด
อืมเผ็ดกับบ่ต้องกินเนี่ย
ก็หนักให้มันนะ
ฟ้าใส
ก็ตาให้มัน
ยูทูบเบอร์อะไร
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียงสามากกับบางกล่องเกือบเบิดความ
มามา
อยากกินกับปู
หืม
ไม่ใช่ลูก
กระปู
อาจารย์นะ เอากระปูบ่
อืม
หืม
เราจะแบบ
นี่แหละกระปู
เราเข้ามา
มันเชียงใหญ่ขนาดเลย
มือเรื่องของบ้านมา เราถึงเด็กแปดศูนย์
ไปไม่ซื้อเด็กแปดศูนย์
เรื่อง
บัว
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
บอกต้องผู้จ้างเดี๋ยวถูก
ไม่อยากไปงานขังเนี่ยเอาอีกไป
ไม่นั่งขาใช่ไหม
ไป
มาลายอยากได้ยังเอาบอก
อย่าไปไล่
ช่วงกระทืบเลยแปดศูนย์
ไก่
พ่อจะซื้อเจ้าบ้าน
ไปหาซิ กินหมูประสานหนีเนาะ
คือหลายแท้
ทำทะเลทะเลเหนือ
หรือคือว่าลายได้หรอ
ทะเลรวม
เออ
เนี่ยมันคงเหรียญใหม่ครึ่งตัวนะ ทีมาถึงบ่น่าไป
คือมานั่งขาอ่านใช่ไหม
ไม่ขอทาน
น้ำมาบิ มึงอยู่บอกกันนี่แฮะ
บอกอยากลูกพ่อโหลดตะกี้นะบอกง่ายลูกแม่โหลดเนาะ โอ้ทิมแห้งเลยบุกินทิมแห้งเลยฮะ
พ่อว่าตั้งใหม่กินเด้อ
อันใดตำหูโอเคมาเรืออยู่สว่างว่าตำหูแบ่งเอาไหม
อืม
ตั้งแต่แบ่งไหมตำหู
ตำมักกะลีดอก ใส่ถั่วใส่ผัก
ป้ากูตื่นอยู่ตอนนอน
หามันเฮียมันเฮีย
ได้เลยนะเอาบอก
หา เอาแบงเอาแบงสิเอาให้
ว้าวว้าวอย่างไรนะว้าว
เอาหยัง
นี่อย่างก็บอกให้
นี่จะคือ
เอาอันใด
โดดป่ะ
ฮะ
กุ้งปลาหมึกไก่ กระปู
ได้เพียงเดียวนี่ฮะ
บูอยู่หันอะไร
เอาปลาหมึกบอล
หมูด้วย
บอกให้หรอ
เจ้ากระปูบ่
ดิ
เอามากระปู
เนี่ยมันได้แล้วกู
ยังถือกินได้นะตัวเนาะ
เก่งเหรอ
มือเยอะมือเยอะ
มึงก็แซ่บ
มาเลยค่ะ
รับรบ
แซ่บดีแหละ
แซ่บบะลี
พี่เปิ้ลกันนางหันมันสิง่ายลูกมันสิง่าย
ผลผล ผล อิ่มค่ะอิ่มพี่น้องอิ่ม ค่ะลืมเอิ้นพี่น้อง <laughs> มากินนำเนาะค่ะ มาเด้อค่ะเด้อยังเหลือหลายอยู่ไปสิมากันยังทันอยู่เนาะค่ะ ค่ะพี่น้องปองปาย การชมคลิปของ พี่ของน้องแต่ละบ้านเนาะค่ะ บ่แม่นปัญหาใหญ่สำหรับลิลลี่เนาะลิลลี่ทำงานไปก็เบิ่งไปเปิดฟังไปเนาะค่ะพี่น้อง ถึงแม้ว่าเพิ่นสิมีผู้อุปถัมภ์ แบบยาวๆบางครั้ง เฮ็ดตัดผ้าจนแทบสิจบเป็น โตเป็นโตนี่ก็ยังบ่ได้ชมคลิปอยู่ก็ยังมีเนาะค่ะแต่ บ่แม่นเรื่องใหญ่เนาะค่ะ แต่ว่าพี่ว่าน้อง เข้ามา ส่งแรงใจอยู่บ้านของลิลลี่นะคะลิลลี่ก็ ส่งแรงใจกลับไปคือกันเนาะค่ะ ใจวัดใจเนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องห่วงใยเนาะค่ะลิลลี่ ก็สิไปหาพี่หาน้อง เให้ฮอดให้ถึงทุกๆบ้านเนาะค่ะ จั่งใดลิลลี่ก็ขอบคุณทุกๆบ้านนะคะที่ เอ่อมาเป็นกำลังใจให้ในแต่ละมื้อเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องป้องปายนี่เป็นบรรยากาศ เอกค่ำคืนดึกดื่นของบ้านไร่บ้านนาเนาะค่ะมีแต่เสียง เอ่อจิ้งจกหรือว่า ขี้เกียจเนาะค่ะ เสียงตุ๊กแกหรือว่ากับแก่กับแก่เนาะค่ะคือคือสิมี แค่นี้เนาะค่ะ แต่ว่านี่ก็ จินกับบรรยากาศเนาะค่ะ มีเสียงเพลงเสียงหยังก็ หงุดหงิดเนาะค่ะ เริ่มหงุดหงิดนะคะเริ่มเป็น คนแก่ขึ้นมา นิดๆแล้วเนาะค่ะจากสถานการณ์บ้านเมืองที่มีการล็อกดาวน์อย่างที่ผ่านมานี่ อยู่ในความสงบ ก็เลยอยากชินเนาะค่ะ มื้อนี้ ทำการทำงานอยู่บ้านเนาะค่ะ ชีวิตอยู่กับการเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะค่ะ พักผ่อนบ้างกินบ้างนอนบ้างเนาะค่ะแต่ว่านอนนี่บ่ค่อยมีเนาะค่ะ เอ็ดตอนเช้าๆนี่ ตอนสิตื่นจาก ที่นอนนี่ ขี้คร้านหลายเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็ต้องลุกขึ้นมาเนาะค่ะ สิบ่ได้ทันใส่บาตรใส่พกนำเพิ่นที่จริงนะ อยากนอน บักคักๆเลยค่ะพี่น้อง อยากนอนจักแปดโมงเก้าโมงพุ่นนะคะในใจ แต่เราก็ต้องลุกขึ้นมาเนาะค่ะทำมาหากิน เราไม่ใช่คนร่ำรวยมาจากไหนเนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกการเบิ่งการชม ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะทุกการติดตามทุก ความฮักแพงความห่วงใยความ เอะที่เป็นกำลังใจให้กันบ่ได้ถิ่มกันเนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะที่มีให้กับคนผู้หายอยู่ ทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะมื้อนี้ก็ See you again tomorrow นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย